อ้าว สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับในเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.8.4 นะ ต่อครั้งที่แล้วเลย เดี๋ยวเราไปทำฟาร์มให้เสร็จก่อนดีกว่า ก่อนอื่นไปนอนก่อน นอนนอนนอน วันนี้ทำเหมืองเสร็จแล้วผมจะไปลงฟาร์มด้วยนะ หาแร่เหล็ก ไปไป อาหารมีปะ โอเค อาหารมี ไก่ ทำทอไปด้วย เดี๋ยวก่อนนะ ของอะไรเต็มไปหมดเลย เก็บก่อน ถ้า เอาไปอันหนึ่งก่อน ทำทอส พอแหละ แล้วก็ทำ pickaxe ไปอันหนึ่งด้วย นี่ได้ pickaxe เรียบร้อย เก็บถังไป อาหาร6อัน ไก่2ตัว เก็บนี่ไป มีอะไรอีกไหมที่เอาไปอ่ะ ขวานไปเผื่อ โอเค ฝนหยุดตกแล้วด้วย ไปฮะ ไปหา เมล็ดข้าวก่อน เมล็ดข้าว ก็แปลกใจเหมือนกันนะ <laughs> เมล็ดข้าวหาสักยาก <laughs> เอามา ได้มาอันนึงแล้ว เราไปหาแถวโน้นดีกว่า ไปหาเมล็ดข้าวแล้วก็ ลงไปเลย แล้วก่อนนะ ผมขอจดพิกัดก่อน 357 79 210 ไป เฮ้ย ตึ๊บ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  ไก่ ช่วงนี้ต้องน่าเบื่อนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าหา เมล็ดข้าว ไปฮะ โอ้ วันนั้นดันเจียนอยู่แถวนี้นี่ อยู่แถวไหนเนาะ โอ้ ยาบึม <laughs> ยาบึมแต่ไม่ drop เลย เออเฮ้อ drop มาหน่อยนะ โอ้โห หมู โอ้โห พระเจ้า พอละ นี่แหละ ตรงนี้แหละ ปักไฟไว้ ปล่อย ปล่อย ลงดัน อยู่นี่ไง ปักไว้ ใครนี้เราไปเอาเหล็กจากในนั้นมานะ ตรงนี้เราจะลงไปทางนี้ โอ้ โอ้โห ก่อนอื่นเลย ขุดกัน อ้าว เจอโคเชย มาครับ ขุดโคนี่ก็ดีกันนะ ได้ EP EP เอาไปทำอะไร อ๋อ เอาไป enchant ได้นะ เดี๋ยวในอนาคตผมจะทำที่ enchant นะ ตอนนี้ยังไม่มีปัญญา <laughs> ก็รอดูไปเรื่อยๆกันนะครับ โอเค ป่ะ ขุดต่อ ตับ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  โอเค เขาบอกเพชรมันจะอยู่ลึกประมาณ ชั้นที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยว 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 หมดแล้วอะ เดี๋ยวนะ โอเคปะ แล้วก็ให้มันอยู่ไว้แค่นี้พอนะ อ๋อ รออีกสักพักหนึ่ง ขุดไปด้วย ไปฮะ โอ้โห เมื่อไหร่จะสุดเนี่ย โอ้ยนี่ได้มือตื้อเร็วๆหน่อย โอ้ ปึ๊บ โอ้โหพระเจ้า ขุดไปเว้ย ขุดเองก็ได้วะช้านัก เฮ้ยโอ้โหเสียงซอมบี้ทักทายกันเลยครับ มาดูกันนะว่าเราจะเจออะไรบ้าง โอ้ย มาให้ใกล้หน่อย โอ้ยเจอเหล็กแล้ว เยี่ยมไปเลยนะฮะ นั่นไง โอ้ยมีทางด้วย โอ้ยแร่บามเลยครับ อ้าวหูยนี่ ได้ของดีครับเนี่ยแครอทสุดยอดไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเสียงสเกลเปล่า โอเคขุดก่อน แร่เหล็กนี่ก็จะดีกว่าแร่หินนะครับ ตรงที่ว่าจะแข็งแรงกว่า แล้วก็จะมีความทนทานมากกว่าแร่หินนะ ใช่แล้ว แล้วก็ที่แข็งแรงที่สุดก็น่าจะเป็นเพชรนะฮะในเกม Minecraft เฮ้ยไม่เอาขุดนี่ก่อนดีกว่า อุ้ย เราเจอแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ สุดยอดไปเลยอะ ขุดกันขุดกัน ลงไปแล้วต้องเจออันนี้แน่เลยที่สปอนของ monster นะฮะ เอา ขอโทษนะครับปักใหม่อ่ะโอเค ทำที่ขุดมันเดียวจะพอปะเนี่ย ไอ้สองอันนี่วะอันเดียวนี่วะ โอ้ไม่พอเนี่ย แป๊บเดียวก็จะพังละ อุ้ย เดี๋ยวนะวิอะไรเขียวๆ creeper โอ้โหซอมบี้ ทำไมเสียงซอมบี้มันเยอะ โค้ชคนทีหลังกันนะครับ นี่ตุ้มโอ้โห แล้วก็นะขุดทำทางขึ้นก่อน โอ้ เฮ้ยสเกล ย่าย่าย่า ไม่ได้แดกมา spider มา มา มีตัวอะไรเปล่า ไปทางไหนเนี่ย นี่คือเอาสเกลนี่ สเกล ขอโทษด้วยนะพวก มาก่อนโอเคอันนี้มี แร่เหล็กฮะขุดก่อน มีอันนึงฝั่งนู้น โอเคหมดแล้วนะ ไปทางไหนต่อตรงไปก่อนแล้วนะครับ วิอะไร นั่นมัน Enderman นี่โอ้โหนี่ได้ ปึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะเราต้องปักท้อทำทางกลับด้วย เหมือนได้ยินเสียงแมงมุมเดินเลย เนี่ย ใจเย็นนะพ่อหนุ่มนะ โอ้ย มันเรียก เฮ้ยเราเจอรางขุดรางไว้ด้วย โอ้โหวันนี้ โอ้ พังไวมาก ไปไปฮะ ทางรถไฟนี้เราจะเอาไปทำรถไฟนะจ๊ะ อ๋ออุ๊ย ผมว่าสู้มันไหม เอาดิเอาดิมันติดแยงมุมมันติดแยงมุมมันติดแยงมุม อ๋อ โธ่ซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอ เอาบอเอาบออ้าวติดแยงแมงมุมเสร็จสิครับ โอเค แยงแมงมุมนี่ก็เอาไปทำเป็นเอาไปทำเป็น คราฟเป็นคล้ายๆขนแกะได้นะเอาไว้ทำเตียงได้ เฮ้ยผมตกใจค้างคาว เจออะไรอีกแล้ว เราได้เดี๋ยวถ้าได้ชุดเหล็กเยอะๆเราเอ้ยได้เหล็กเยอะๆนี่ผมจะเอาไปทำชุดเกราะเลยนะ อุ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้นี่ก็เหล็กแล้ว เยอะมากสุดยอดไปเลย เฮ้ยอุ้ย เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งนะเอาติดใจแมงมุมเสร็จสิน้อง โถ่ยเล่นซะขนลุกเลยบ้า โอ้ย ไม่เอาแล้วนะแบบนี้ โหได้เหล็กเต็มเลยอ่ะ เป็นอะไรที่โปรดปรานมากฮะ creeper นี่มันร้ายกาจนะฮะเพราะว่า เวลาเดินมาเราจะไม่ได้ยินเสียงมันไง เนี่ยซอมบี้เนี่ยเดินมาเราได้ยินเสียงร้องมัน เอางานเข้าฮะ ดาบพังอีกโอ้โห ขวานฟัน โอ้โหขวานพัง ตายแล้ว นี่อยู่ไหนดิ อาหารกินอาหารก่อนงำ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 โอเคขุดต่อ เดินมาลึกแล้วเนี่ยกลับถูกปะวะเนี่ย โอเค มีทางไปอีกเหรอ มีทางไปอีก โอ้ มีนั่นเพชรทอง โอ้ย สุดยอด พี่ไปหาสุดยอดนะครับผม โหเรา เขาเรียกว่ามันเป็นแบบที่ที่ โอเคฮะตอนนี้สุดๆโอ้ยเจอเหล็ก โหเราเจอเหล็กเยอะมากฮะ ผมว่าเรามีชุดเกราะใส่แล้ว ถูก โอเค ไปฮะ ได้กี่อัน โหได้มา57อันสบาย กลับทางไหนวะ โอเคทางนี้ไปครับ มีทางไหนให้ยังไม่สำรวจอีกไหมอุ้ยตกใจ ซอมบี้หนึ่ง ตรงนี้มีอะไรป่ะครับ มีอะไรไหม มีอะไรอุ้ยโอ้ยไม่ เราไม่ไหวกับนายนะฮะขอฆ่าเลยแล้วกัน โอ้ ชอบโผล่มาแบบ เนี่ย โอ้ยมันยืนทำอะไรกันเนี่ย ทำไมไม่ฟันเราอ่ะ เขาก็ฟันนี่ เราก็นึกว่า เดี๋ยวเข้ามานะ เดี๋ยวเข้ามา โอเค เฮ้ย เดินมาไกลไปปะเนี่ยเดี๋ยวกลับไม่ถูก พี่เจอเชด อุ้ยไดมอนด์ครับโอ้โหของดีเก็บเก็บเก็บ สุดยอดเอามาด้วย ไปกลับก่อนครับเดี๋ยวนะ เขาขอขุดก่อนแป๊บนึง วันนี้เจอของดีมากนะคลิปนี้ นี่ตอนนี้มีของดีเราต้องเดินให้ทั่วเผื่อจะ อะไรดีๆอุ้ยไปไหนเนี่ย เอาทางน้ำไปก่อน โอ้โหนี่เด็กเนี้ย ผมว่าเดี๋ยวที่ขุดนี้พังผมจะกลับก่อนแล้วกันนะฮะ วันนี้เรามาเจอของดีๆเต็มไปหมดเลย เอาไปแล้ว ขุดกันขุดราง ไปฮะ มีอะไรอีกปะ แล้วเราก็งานเข้าไหม กลับไงวะเนี่ยมองไม่เห็นเราเหรอ เอาพังหมดเดี๋ยว อ้าว ทำไมนายไม่ตีเราอ่ะ ไม่หิวเหรอ โถเอ้ยนึกว่า ขุดให้หมดครับขุดให้หมด ขุดขุด โอ้โหคลิปนี้สุดยอดเลย แล้วก็ โอ้โหแร่บาน เสียงเหมือนสเกลปะ ปักไฟไว้นี่เคยลงมาแล้วเหรอ แล้วก็นะ โอ้โห ทางมันเยอะมาก เดี๋ยวผมหลงอ่ะ กลับทางไหนอ่ะ ทางนี้ปะ เฮ้ยสกิล ทางไหนอ่ะ ทางนี้แหละเราจำได้ ใช่ปะวะ นี่ทางที่เราลงมาตอนแรกปะ ไม่ใช่เหรอ ทางไหนวะ ทางกลับอยู่ทางไหน เมื่อกี้เราเจอ อะไรปะ ไม่ใช่ กลับทางนี้แหละจำได้ขึ้นไป นี่อ่ะ เราทางนี้แต่เราไปนี่กันแรกเลยขุดก่อน โธ่ นึกว่าจะหลงซะแล้วเรา วันนี้เราก็ได้แร่เหล็กเต็มเลยนะเดี๋ยวเราจะกลับไปเผากัน สุดนี่มีอะไรปะ โอ้โหเจอนันที่โอ้นั่นน่ะทองฝั่งนี้ ขุดก่อน โอเคฮะเดี๋ยวเราก็ กลับกันดีกว่านะเราไปเก็บของก่อน ไปเก็บของ ทางไหนทางนี้ใช่ไหม ใช่ปะเนี่ย ใช่ใช่ไหม ทำไมมันมืดล่ะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่า อย่าอย่า ไอ้บ้าเล่นสตอกกระใจ เราไม่ได้ปัก โอ้ ข้างนอกก็มืดพอดีเหรอ งานเขา ไปลุกครับลูก อุ้ย มีตัวอะไรปะเนี่ย เราไปตามไฟครับ ไปฮะ ขับล่อหมูด้วย อุดอุดอุดตามมาเร็ว เร็วเร็วเร็วเจ้าหมู ขึ้นยังไงวะเนี่ย ขึ้นได้ไหมหมู ขึ้นได้โอ้เอาล่วงอีกกู ไปฮะ ขึ้นมาแล้วเจ้าหมู ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา เร็ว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  เร็ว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 เอ้า ทำไมอย่าไปจากเรา เนี่ยสปินไล่เหล่าไล่เหล่า <laughs> ไปลุกเข้า เอ้าไม่เห็นอะไรละ มาลูก ตามมา เดี๋ยวเราจะทำ สวนสัตว์ดุสิตด้วยนะไม่ใช่สวนสัตว์เฉยๆ นะครับโอเค ตอนนี้เราก็ได้หมูมาแล้ว ฮะ เก็บโอ้นี่ เช็ดนี้แล้วก็ วางตรงนี้เลย ใส่เข้าไปก่อน เข้าไปปลูกก่อน โอเค ฮะ วันนี้ก็ได้แร่มาเต็มเลยนะครับไปเผาก่อนเข้าบ้านเลยหมูเข้าบ้านแล้ว เผาก่อนนะ สัก7 อันโอเคแบ่งครึ่งได้ เผา2เตาไปเลย โอเค ไม่เข้าเหรอชอบปิดตัว เก็บกายไป แล้วเราก็เอานี่ออกมา ไม่ได้อุ้ยได้แล้วได้นี่มาตั้ง50 อันนะ ไป พั่วออกมา ทำเชดเพิ่มดีกว่า โอเคทำเชดเพิ่มก่อนนะ ทำ โอเค เอาวางไหนดี วางนี้แล้วกัน นี่คือเก็บของ ที่เราได้มา พวกแร่ที่มันดีๆเอาไว้กล่องนี้ดีกว่า ไปเผาไปหมด โอเค เราทำที่เจ้าหมูอยู่ ทำวางตรงนี้นะกัน อย่าแปลกใจนะ เพราะผมทำอะไร ผมจะขุดให้มันอยู่นะ ทำเป็นรั้ว ถ้ามันเยอะเกินไปอ่ะ มันชอบหลุดออกมาจากรั้ว ขอสักครู่นะฮะ ขอเวลาสักครู่ โอเค โอ้โห พังไวแท้ ออกมา ทำเป็นพวก โอเค ขุดก่อนนะครับ ช่วงนี้มีแต่ขุดครับ ขุดไป ขุดเข้าไป โอเค เดี๋ยวเราก็จะมา โอเคฮะ เราก็ได้รูแล้ว แล้วขึ้นก่อน หมู อ๋อ <laughs> มาเร็ว โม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  เรียบร้อยฮะ เราก็ไปหาหมู โอเค ปักท้อยมันหน่อย อ่าฮะ สุดแจ่ม ทำไมข้าวมันไม่โตทีอะ ทำบันไดลิง ทำบันไดลิง เก็บไป เก็บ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  ใช่ ทำทอดด้วย ทอดหมดนะ โอเค เก็บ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  โอเคฮะ วันนี้ก็นะ ได้แร่มาเต็มเลย ก็ได้แครอทมาอันนึงด้วยนะวันนี้ก็นะ วันนี้ก็ได้แปรงมานิดนึง ได้แร่เหล็กมาอีกบึม แล้วก็ได้ดันเจียนอีกครับ เดี๋ยววันหน้าเราจะไปลุยดันเจียนต่อนะ ไปเอาทองตรงนั้นน่ะ โอเคนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย